สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็มาอยู่กับจันอ๋องเหมือนเดิมกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับนะ วันนี้อาจารย์ก็ยังอยู่ในเกม Heir of Light ครับก็ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตไปมีบริวารใหม่ 2 ตัวนั่นเองนะครับก็คือในส่วนของตัวอัครทูตสวรรค์หรือ Archangel และก็ในส่วนของตัว valkyrie นั่นเองนะครับ นะทั้ง 2 ตัวนี้ก็จะได้มาในส่วนของการ summon นั่นเองนะครับใครดวงดีก็สามารถเปิดได้ไปก็ถือว่าเป็นบริวาร 5 ดาวที่ค่อนข้างเก่งอยู่นะครับนะ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ ID ของอาจารย์แน่นครับแน่น <laughs> แน่นตัวอื่นนะครับนะไม่มีตัวนี้เลย2ตัวนี้ไม่มาเลยนะครับนะ เพราะงั้นเนี่ยนะครับวันนี้อาจารย์ก็เลยจะมา review แล้วกันไม่เชิง review ก็คือเป็นการเหมือนกับว่าอธิบายเกี่ยวกับ skill ของบริวาร 2 ตัวนี้ก็คือคามิล่า ไม่ใช่คามิล่าสิ valkyrie และอัครทูตสวรรค์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนวันนี้อาจารย์จะพูดถึงในส่วนของตัว valkyrie ก่อนนะครับเพราะว่า valkyrie เนี่ยมันจะมีคลาสที่หลากหลาย นะครับมีทั้ง healer โจมตีระยะไกลแล้วก็ในส่วนของคลาสแทงค์นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเป็นอัครทูตสวรรค์หรือว่า Archangel เนี่ยนะครับจะเป็นบริวารสายโจมตีทั้งหมดระยะประชิดและโจมตีตามพลังป้องกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้ review ให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับแต่วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงในส่วนของตัว valkyrie ก่อนนั่นเองว่าแต่ละคลาสนั้นมันต่างกันยังไงและก็มีความสามารถยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับไปดูกันดีกว่า ไปที่บรรณานุกรมเลยนะครับนะเป็นไงครับแน่นเลย โล่ง <laughs> ไม่มีมาสักตัวนะครับดวงอาจารย์ไม่ค่อยมีกับตัวใหม่จริงๆเนี่ยต้องอัปเดตประมาณ 3-4 รอบถึงจะมานะตัวใหม่นะมาดูตัวแรกกันดีกว่านะครับสำหรับ valkyrie ตัวแรกธาตุไฟนะครับชื่อว่าวาเนสซ่านั่นเองนะครับเป็นบริวารสาย healer นั่นเองก็คือมีหน้าที่ในการ heal ให้กับเพื่อนๆครับนะเรามาดู skill กันดีกว่านะครับเริ่มต้นที่ skill แรกก่อน skill แรกนะครับเมื่อใช้ปุ๊บนะครับมันจะทำการเพิ่มเกจ skill ให้กับตัวเอง 10% ครับ แต่จะไม่ได้รับเกจ skill เพิ่มจากพรรคพวกนะ อย่างเช่นของตัวเอลูเชียนไม้ที่เป็นมีการใช้ combo แล้วมันจะเร่งเกจใช่ไหมครับอย่างเงี้ยทำให้ตัว valkyrie หรือวาเนซ่าเนี่ยนะครับไม่ได้รับเกจนั่นเองนะครับคือมันจะเติมเกจให้ตัวเองคนอื่นจะเติมให้มันไม่ได้นั่นเองพูดง่ายๆนะครับนะและนอกจากเติมเกจแล้วนะครับยังทำการ buff attack level 5นะครับคือ buff ดาบนะครับให้กับเพื่อนๆทั้งทีมนั่นเองเป็นเวลา30วิด้วยกันนะครับนะ ข้อสังเกตนะครับของ valkyrie เนี่ยทุกท่าเลยนะครับท่าแรกจะเป็นการเพิ่มเกจ skill ให้กับตัวเอง 10% ทั้งหมด นะครับทุกท่าเลยนะเดี๋ยวดูทุกท่าเลยนะครับจะเป็นเหมือนกันหมดก็คือทุกครั้งที่ใช้ skill แรกจะเติมเกจให้กับตัวเองครับแล้วก็ทำให้คนอื่นเติมให้มันไม่ได้นั่นเองพูดง่ายๆนะครับนะคือเร่งเกจตัวเองคนเดียวเลย เพื่อใช้ skill ไวๆนั่นเองนะครับอันนี้คือท่าแรกก่อนนะครับเร่งเกจแล้วก็เพิ่ม buff attack buff ดาบให้เพื่อนทั้งทีมครับเลเวล5นะครับ ท่าที่2ครับสาย healer แน่นอนครับท่าที่2ก็จะเป็นท่า heal แน่นอนนะครับโดยวาคิลี่วาเนซ่าตัวนี้นะครับมันจะ heal ให้กับพรรคพวกเนี่ย 70% ของ HP ของตัวเอง พออ่านตัวนี้ปุ๊บรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราควรใส่เกียร์อะไรให้มัน แน่นอนครับว่าก็คือเป็นการใส่เกียร์ HP นั่นเอง เพื่อเป็นการเพิ่มเลือดของ valkyrie ตัวมันเองให้สูงขึ้นที่สุด และสามารถทำให้ heal เลือดให้กับเพื่อนๆได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผม และนอกจากจะ heal แล้วนะครับ ถ้าพรรคพวกตายยังสามารถชุบชีวิตได้ 1 คนนั่นเองนะครับ พร้อมกับฟื้นขึ้นมาใน HP 50% ด้วยกัน นะครับท่านี้ก็คือเป็นการ heal ครับ 70% ของเลือดตัวเอง และก็ชุบเพื่อนขึ้นมาพร้อมกับเลือด 50%นั่นเองนะครับผมอันนี้ท่าที่ 2 นะ ก็เป็นท่าของ healer ปกติทุกตัวครับ มีการ heal แน่นอน สุดท้าย combo ครับ combo ก็คือนะครับมันจะล้าง debuff ทั้งหมดของพรรคพวกครับ ก็คือ buff แดงทุกอย่างในหัวเพื่อนเนี่ยลบออกหมดเลยนะครับ และยังมีโอกาสอีก 70%ด้วยกันนะครับ ที่จะลดพลังป้องกันศัตรูก็คือเกราะแตกโล่แตกนั่นเองนะครับเลเวล3นะครับเป็นเวลา 30 วิด้วยกันนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือท่าหลักๆของตัววาเลซ่าของเรานั่นเองนะครับท่าแรกก็คือเร่งเกจแล้วก็ buff ดาบทั้งทีมนะครับเลเวล5นะครับท่าที่2 heal นะครับตามเลือดตัวเอง แล้วก็ถ้าเพื่อนตายชุบด้วยขึ้นมา HP 50%นั่นเองนะครับและสุดท้าย combo ก็เป็นการล้าง debuff ทั้งหมดครับและก็มีโอกาสทำให้ศัตรูเกราะแตกนั่นเองนะครับผมอันนี้คือ 3 ท่าหลักของตัว valkyrie ธาตุไฟก่อนนะครับผมมาดูที่ skill ติดตัวกันดีกว่านะครับเพราะว่า skill ติดตัวเนี่ยแต่ละตัวจะมีความเด่นและแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ skill ติดตัวของตัววาเนซ่านะครับก็คือจะเป็นการเร่งเกจ combo ครับของบริวารสาย DPS หรือสายโจมตีทั้งใกล้และไกลนั่นเองถึง 20%ด้วยกัน เมื่อมันใช้ skill คือ 3 skill เมื่อกี้ที่มันใช้นะครับใช้ปุ๊บเสร็จเร่งเกจให้กับตัวบริวารสายโจมตีของเรานะครับ 20%แต่เป็นเฉพาะเกจ combo นะครับตัว combo อันสุดท้ายอันเดียวที่มันจะเร่งเกจให้นะครับอันนี้ของมันนั่นเองก็คือถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ทุกครั้งที่มัน heal หรือมันใช้โจมตีต่างๆ skill ต่างๆของมันเนี่ยก็จะทำการเติมเกจให้กับตัวสายโจมตีเรานั่นเองนะครับแต่ ถ้าเราทำการปลุกพลังถึงขั้นที่ 4 แล้วก็จะสามารถลบ block effect ของ skill ติดตัวเฮเล่ได้นั่นเองนะครับเอาเป็นตัวแก้ทางเฮเล่นั่นเองนะตัวนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนติดตัวทีมก็เป็นการเร่ง speed ใน PVP 32%ก็เท่ากับเฮเล่ประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็ตัวแรกก่อนนะครับสำหรับ valkyrie วาเนซ่าก็คือท่าแรกจะเป็นอะไรครับเร่งเกจ buff ดาบนะครับท่าที่2 heal แล้วก็ชุบนั่นเองท่าสุดท้ายครับลบ debuff แล้วก็เกราะแตกนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือตัว valkyrie วาเนซ่าธาตุไฟนั่นเองนะครับเป็น healer นะครับนะเพราะงั้นเกียร์ที่ควรใส่ก็คือเน้นที่ HP ให้สูงๆครับเพื่อสามารถ heal ให้เพื่อนๆได้มากขึ้นนั่นเอง นะครับหรืออาจจะใส่เป็น rune โซ่ก็ได้นะครับลูกโซ่นะครับเกียร์ลูกโซ่นะก็คือพอใส่แล้วเนี่ยเพิ่มโอกาสติด combo มากขึ้น แต่เน้นออฟที่เป็น HP ก็ได้เหมือนกันนั่นเอง ก็คือพอใช้ skill heal ได้ด้วย และก็ยังมีโอกาสออก combo ได้ด้วยนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือตัวแรกก่อนสำหรับ valkyrie วาเนซ่านั่นเองนะครับไปต่อตัวที่ 2 กันครับธาตุน้ำนะครับต่อกันเลย ธาตุน้ำนะครับ valkyrie คามิล่านั่นเองนะครับนะเป็นบริวารสายแท้งครับ มีหน้าที่ในการรับ damage แทนเพื่อนๆนะครับนะเพราะงั้นเกียร์ที่ควรใส่ให้มันก็ไม่พ้นในส่วนของที่เป็น HP หรือว่า Defense นั่นเองนะครับผมไปดู skill กันดีกว่าครับ ท่าแรกเห็นไหมครับที่บอกไปนะครับมันจะทำการเร่งเกจให้กับตัวเองครับ 10% เหมือนเดิมแล้วก็จะไม่ได้รับจากพรรคพวกนั่นเองนะครับนะแต่ว่ามันเป็นแท้งครับเพราะงั้นเนี่ยท่าแรกของมันก็คือจะเป็นการยั่วยุศัตรูครับให้มาโจมตีที่ตัวมันเพื่อรับ damage แทนเพื่อนๆในทีมนั่นเองนะครับผม ท่าที่2ครับก็คือใช้ปุ๊บเสร็จ buff โล่ให้ตัวเองครับเลเวล5เลยเป็นเลเวล สูงสุดนั่นเองนะครับเป็นเวลา60วิด้วยกัน เพราะแน่นอนเป็นแท้งอะเนาะเพราะงั้นมันก็ต้องทำการเพิ่มพลังป้องกันตัวเองครับเพื่อสามารถรับ damage ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับผม สุดท้าย combo ครับเหมือนกันเลยก็คือลบ debuff นะครับทั้งหมดเลยและยังมีโอกาส 70% ที่จะลดพลังโจมตีนะครับก็คือเป็นการหักดาบศัตรูนั่นเองนะครับ นะอันนี้แบบนี้นั่นเองนะ อันนี้ก็คือ3 skill หลักของตัวคามิล่านั่นเองนะครับท่าแรกก็คือเร่งเกจครับแล้วก็เรียกศัตรูมาตีมันนะครับโยยูนั่นเอง20วินะ ท่า2ก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มพลังป้องกันตัวเองครับเป็น buff โล่เลเวล5นะครับ60วิด้วยกัน และสุดท้าย combo ก็ลบ debuff ทั้งหมดของพรรคพวกครับและก็ยังมีโอกาสที่จะหักดาบศัตรูอีกนะครับเป็นเลเวล3นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ skill หลักๆของตัว valkyrie คามิล่านั่นเองหรือว่าธาตุน้ำที่เป็นตัวแท้งนะครับผม มาดูที่ skill ติดตัวกันต่อ นะครับธาตุน้ำ skill ติดตัวนะครับลดความเสียหายที่ได้รับ 50% และล้าง debuff 1 อย่าง เมื่อ skill โจมตี critical นั่นเองนะครับทุกครั้งที่มันใช้ skill ครับและมันมีโอกาสติด critical เนี่ยนะครับมันจะทำการลดความเสียหายที่มันได้รับ อันนี้อาจารย์ไม่แน่ใจว่ามันใช้ระยะเวลากี่วินะใครรู้เดี๋ยวช่วยคอมเมนต์ต่อยแล้วกันนะครับว่า มัน ลดนานไหมนั่นเองนะครับนะก็คือศัตรูโจมตีมาลด 50% ครับทั้งหมดเลยนะลดความเสียหายที่ได้รับ 50% เลย และก็ยังล้าง debuff นะครับอีก1อย่าง นะครับเมื่อใช้ skill ติด critical นั่นเองนะครับผมแต่อันนี้เป็นการล้างน่าจะเป็นล้างของตัวมันเองนะเพราะมันไม่ได้บอกรายละเอียดไว้นะครับยังไงใครมีหรือว่ายังไงก็มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ heal ให้กับตัวเองครับ 10% เมื่อใช้ skill นั่นเองนะครับก็คือนอกจากจะถึกแล้วยัง heal ตัวเองด้วยนั่นเองนะครับนะ และถ้าลงคู่กับตัวอัครทูตสวรรค์หรือ Archangel นะครับจะเพิ่ม HP อีก 100% นั่นเอง นะครับผมตัวนี้นะสำหรับตัวแท้งนั่นเองนะครับ ส่วน skill ติดตัวคือเพิ่ม HP ทุกธาตุ 45% ใน PVP นั่นเองนะครับผมนะ นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ Valkyrie Camilla ที่เป็นตัวแท้งนั่นเองนะครับแน่นอนเกียร์ที่ควรใส่ก็คือเป็น Defense หรือ HP ก็ได้นะครับต้องการเน้นเลือดสูงๆนะครับนะแต่ก็โดนแรงขึ้นหรือว่าต้องการโดนเบาๆแต่ว่าเลือดน้อยลงหน่อย ก็สามารถปรับได้นั่นเองนะครับตรงส่วนนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบริวารตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนั่นเองเป็นแท้งนะครับตรงนี้นะถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะ สำหรับเกียร์ที่ใส่ก็บอกไปแล้วนะครับ Defense หรือว่า HP นั่นเองนะครับผมต่อไปตัวที่3ครับ valkyrie ธาตุไม้นะครับเป็นสายโจมตีระยะไกลนั่นเองนะครับมีครบเลยนะ heal นะครับแท้งแล้วก็โจมตีนั่นเองนะครับผม ธาตุไม้นะครับคาทารีนานั่นเองนะครับสำหรับบริวาร valkyrie นั่นเองนะครับมาดูกันเหมือนเดิมนะครับท่าแรกแน่นอนครับเร่งเกจ skill ตัวเอง 10% และก็ไม่รับเหมือนเดิมนะ แต่มีโอกาส 70% ครับที่จะเพิ่มความเสียหายที่ศัตรูได้รับเป็นเวลา 30 วินาที สังเกตดู บริวารทั่วๆไปเนี่ยนะครับถ้าเป็นสายโจมตี ถ้ามันไม่ได้โจมตี มันจะมี skill ที่มันเป็นอะไรครับ ตีสักเป็นลด defense ซะมากกว่าคือเกราะแตก แต่ว่าคาเมล่าตัวนี้เนี่ยมันแตกvalkyrie ตัวนี้นะครับ มันเป็นการเพิ่มความเสียหายให้มากกว่า เดี๋ยวดูกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าโจมตีเร่งเกจตัวเองแล้วก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับท่าแรกนะครับ ท่าที่2นะครับ ก็คือทำการโจมตีแล้วก็ buff ดาบให้ตัวเองนะครับเป็นเลเวล5นะครับ60 วิด้วยกันนั่นเองเพิ่มพลังโจมตีให้สูงขึ้นนั่นเอง นะครับ Attack นั่นเองนะครับนะเลเวล5นั่นเองนะครับ และสุดท้าย skill combo ครับ skill combo จะสร้างความเสียหายตาม Attack นะครับถึง 3,696%นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งมันจะค่อนข้างขัดกับ skill อันแรกเห็นไหมครับที่บอกไป เมื่อมันใช้ skill จะทำการเพิ่มความเสียหายมากขึ้น นะครับ แต่ไม่ได้เกราะแตกนะ เป็นการโดน damage มากขึ้นนั่นเองนะครับ และสุดท้ายก็คือเป็นการเพิ่มพลังโจมตีตาม Attack เห็นไหมครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยไอ้ buff แรกเนี่ยมันควรจะมาพร้อมกับการโจมตีที่เป็นทะลุเกราะ เพื่อให้สามารถสร้าง damage ได้รุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับอ้าวแต่ว่าอันนี้มันเหมือนย้อนแย้งนิดนึงใช่ไหม เรามาดูที่ skill ติดตัวครับ skill ติดตัวครับมันบอกว่ามีโอกาส 20%ครับที่จะสร้างโล่เป็นเวลา 30 วิเมื่อโจมตีพื้นฐาน เมื่อโจมตีพื้นฐานแมปคือระหว่างที่มันโจมตีธรรมดาเนี่ยโจมตีธรรมดาเรื่อยๆไม่ใช้ skill นะครับมีโอกาส 20%ที่จะสร้างโล่ และถ้ามันสร้างโล่ปุ๊บนะครับ combo skill ของมันถ้าเมื่อกี้ ที่โจมตีตาม Attack ใช่ไหมครับมันจะถูกเปลี่ยนกลายเป็นโจมตีแบบไม่สนใจ def หรือทะลุเกราะนั่นเองครับ เห็นไหมครับมันถึงมี buff แรกออกมาใช่ไหม debuff ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายรุนแรงมากขึ้นนั่นเองเห็นไหมครับมันก็จะพอเจอติดตัวปุ๊บ เข้าเขาแล้วว่าเพราะอะไรนั่นเองนะครับผม เห็นไหม พูดง่ายว่าตีธรรมดาปุ๊บมันมีโอกาสสร้างโล่ตัวเอง สร้างโล่ปุ๊บไม่โดน damage ไงแข็งแกร่ง 30 วิใช่ไหมครับและพอสร้างโล่ปุ๊บ combo ติดก็ทำไงตีทะลุเกราะเข้าไปอีกนั่นเอง นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นความสามารถ skill ติดตัวของตัว valkyrie คาทาริน่าธาตุไม้นั่นเองนะครับผมและ ถ้าเจอกับเลนอร์หรือแม่ชีของเรานั่นเองนะครับมันจะบล็อก passive ทั้งหมดของติดตัวของมันครับเอาไว้เจอกับแม่ชีน้ำอ่ะพูดง่ายๆชีน้ำมันก็จะไม่ติด Gushing นั่นเองเห็นไหมครับเพราะงั้นเนี่ยก็โดนตีเข้าไปเต็มๆมาพูดง่ายๆนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็คือในส่วนของ skill ติดตัวของคาทาริน่านั่นเองนะครับ ส่วน skill ทีมก็เพิ่มพลังโจมตี เพื่อนๆนะครับ 45% ใน PVP นะครับผมอันนี้ก็ธรรมดาไม่มีอะไรมากมายนั่นเองนะครับนะเพราะงั้นนะครับสำหรับตัวคาทาริน่านะครับ valkyrie ธาตุไม้เป็นสายโจมตีแน่นอนครับว่าก็ต้องเน้นที่ Attack นั่นเองนะครับผม นะเพราะว่าในการโจมตีธรรมดามันมีโอกาสสร้างโล่และถ้าจังหวะที่มันมีโล่อยู่มันโจมตีติด crit โจมตี combo มันก็จะเป็นการทะลุเกราะนั่นเองนะครับผมนะ เห็นไหมครับท่าแรกก็เหมือนเดิมครับทบทวนเร่งเกจแล้วก็ทำอะไรครับ buff debuff ใส่ศัตรูให้โดน damage แรงมากขึ้นนั่นเองนะครับท่า2 buff เพิ่ม Attack Level 5 buff ดาบนะครับนะ สุดท้าย combo ครับถ้าไม่มีโล่ก็โจมตีตาม Attack เรานั่นเอง 3,696% แต่ถ้ามีโล่อยู่ก็จะเป็นการทะลุเกราะครับรับ damage เข้าไปเต็มๆนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นข้อดีของมันนะครับนะ อันนี้ก็เป็นบริวาร 3 ตัวหลักที่เราสามารถเปิดหาได้นะครับจากแพ็ค 3,500 ถ้าใครซื้อนะครับหรือเป็นการสุ่มนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่า ไม่มาจากสักตัวนะครับนะ โอเคมาต่อดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับตัวที่4ครับ valkyrie ธาตุแสงโคตรสวยอ่ะอยากได้มากซึ่งไม่เคยมีมาเลยของอาจารย์เนี่ยเนาะ valkyrie อาร์โรมาครับเป็นบริวารสายแท้งเหมือนกับธาตุน้ำเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมมาดู skill กันต่อ skill แรกเห็นไหมครับเหมือนเดิมครับก็คือเหมือนกับธาตุไม้เลยก็คือเร่งเกจแล้วก็ยั่วยุศัตรูนั่นเอง20วินะครับเพราะเป็น skill ประจำตัวของสายแท้งนั่นเองพูดง่ายนะครับนะ ท่าที่2ครับเหมือนกันครับก็คือโจมตีปุ๊บเพิ่ม defense ให้ตัวเองนะครับเลเวล5นั่นเองเหมือนเดิมครับ buff โล่ นะครับเหมือนกับน้ำเลยครับ skill combo นะครับเห็นไหมมีความต่างกันแล้วนะครับ ถ้าของธาตุน้ำเมื่อกี้มันลบ buff เนาะแต่อันนี้นะครับเมื่อมันใช้ skill ปุ๊บนะครับมันจะ buff พื้น buff พลังฟื้นตัว ก็คือเป็นการ heal เด้งเลือดนั่นเองฟื้นตัวให้พรรคพวกทั้งหมด15วินะครับ และมีโอกาส 70% ที่ทำให้ดูติดใบด้วยครับ เห็นไหมครับ heal แล้วก็ติดใบนั่นเองนะครับมีโอกาสติดใบนะ 70% นะครับไม่ใช่ติด 100% นั่นเองนะครับผม นะเป็นแท้งที่ทำให้ศัตรูติดใบได้แล้วก็ heal ได้นั่นเองนะครับนะประมาณนี้นะครับ2 skill แรกก็เหมือนกันเหมือนกับตัวธาตุน้ำครับโจมตีแล้วยั่วยุนั่นเองเร่งเกจนะครับถ้า2ก็ buff เพิ่ม defense ให้ตัวเองนะครับผมมาดูที่ skill ติดตัวดีกว่าว่ามันจะเด็ดแค่ไหนนะครับผม skill ติดตัวครับปริมาณความเสียหายที่ได้รับจะไม่เกิน 30% ของ HP นั่นเอง ว่าง่ายๆว่านะครับถ้าเป็น skill hit เดียวเนี่ยแรงแค่ไหนก็จะไม่เกิน 30% ของเลือดมานั่นเองนะครับเหมือนกับไฮไฟ ใช่ไหมครับตียังไงก็ไม่เข้านั่นเองนะครับและมีภูมิคุ้มกันระหว่างช่วงยูยูด้วยนะครับ เมื่อมันใช้ skill แรกใช่ไหมครับมันจะโดนยั่วยุใช่ไหม นะครับที่มันมีลูกตาบนหัวเป็นยั่วยุใช่ไหมครับ และถ้าอยู่ในช่วงยั่วยุนั้นนะครับมันจะมีภูมิคุ้มกันก็คือพูดง่ายๆว่ามันกาง buff ปีกอะครับ buff ปีกใน Summoner War ก็คือมันจะไม่มีโอกาสติด debuff ต่างๆนั่นเองนะครับนะเพราะงั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแบบเป็นแท้งที่ค่อนข้างถึกครับแล้วก็ไม่มีโอกาสโดน debuff ด้วยนั่นเองนะครับคือมันกางโล่ป้องกัน debuff ให้ตัวเองได้นั่นเองนะครับผมนะและก็ถ้ามี Archangel อยู่ในทีมนะครับก็จะเพิ่ม HP ขึ้นมาถึง 100% นั่นเองยิ่งทำให้มีเลือดเยอะมากกว่าเดิมถึง 2 เท่าเลยขึ้นมาเยอะมากนะครับ 100% นะ จากเลือด100,000เป็น 200,000 นี่เป็นต้นนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของมันนะครับสำหรับ Valkyrie Archroma ธาตุแสงนั่นเองตัวแทงนะครับ ส่วน skill ทีมก็เพิ่มพลังป้องกัน 57% ถือว่าเยอะนะครับใน PVP นะเพิ่ม def เยอะอยู่นะครับ 57% นะครับตรงนี้นะครับ แบบนี้ เพราะงั้นตัวนี้ก็เป็นบริวารสายแท้งตัวหนึ่งครับที่มีความสามารถคล้ายๆธาตุน้ำซึ่งตัวนี้ได้ยากแน่นอนบอกเลยธาตุแสงเนี่ยหายากมากนะครับนะ ก็เป็นการยั่วยุศัตรูเหมือนกันครับเร่งเกจตัวเองนะครับท่าแรกนะท่า2ก็คือเพิ่มป้องกันกางโล่ให้ตัวเองนะครับท่าสุดท้ายก็คือนะครับฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนนะครับแล้วก็มีโอกาสติดใบด้วยนั่นเองนะครับใบศัตรูนะตัวนี้นะครับแต่ที่เด็ดก็คือตรงนี้ครับ ถ้ามันยั่วยุอยู่มันจะกาง buff ปีกทำให้ตัวเองไม่โดน debuff นะครับแล้วก็ damage ทั้งหมดจะไม่เกิน 30% ของเลือดมานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของตัว valkyrie อาร์โกรมาธาตุแสงนั่นเองนะครับผมนะ เป็นไงบ้าง 4 ตัวที่ผ่านมานะครับแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถแตกต่างกันไปถ้าเรารู้จักจัดทีมนะครับก็สามารถที่จะ ใช้ในสถานการณ์ที่ถูกต้องและสามารถทำให้เราเนี่ยผ่านด่านต่างๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม มาดูครับตัวสุดท้ายครับกับ valkyrie ธาตุมืดนั่นเองนะครับนะหลายๆคนอยากได้อาจารย์ก็อยากได้เหมือนกันนั่นเองธาตุมืดนะครับเป็นบริวารสายโจมตีระยะไกลนั่นเองนะครับเหมือนกับธาตุไม้เมื่อกี้ นะแต่มาดูกันดีกว่าว่ามันเด็ดยังไงนะครับท่าแรกเหมือนกัน นะครับเพิ่มเกจ skill ให้ตัวเองครับ แต่เป็นการสร้างความเสียหายตาม def นะครับก็คือเป็นการตีแรงตามพลังป้องกันนะครับเหมือนพวกคามิล่าหรือว่าอัครทูตสวรรค์ Aongjrd นั่นเองนะครับผมและมีโอกาส 70% ครับเกราะแตกศัตรูทุกตัวเป็นเวลา 30 วิก็คือเกราะแตกนะครับทำให้ศัตรูเกราะแตกนะ เห็นไหมครับ ซึ่งแตกต่างกับธาตุไม้ธาตุไม้มันจะเป็นอะไรครับเพิ่มความเสียหายที่ศัตรูได้รับแต่อันนี้เป็น buff เกราะแตกนั่นเองนะครับนะ ท่าที่2ครับสร้างความเสียหายตาม def เหมือนเดิมและก็ทำการเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองครับพูดง่ายๆว่า buff level 5นะเพิ่ม defense อีก 50% เนี่ยก็ทำให้ตีแรงขึ้นอีก 50% เหมือนกันนั่นเองเพราะว่ามันโจมตีตามพลังป้องกันนั่นเองนะครับผม และสุดท้ายครับ โจมตีตาม def เหมือนกันปกติเป็น combo ทั่วๆไปไม่มีอะไรมากมายนะครับนะ เห็นไหมครับท่าแรกเหมือนเดิมเห็นไหมครับ buff ยั่วยุไม่ใช่ buff ยั่วยุ นะครับเร่งเกจตัวเองแล้วก็มีโอกาสลด defense ศัตรูนั่นเองนะครับท่า2ก็คือเพิ่มพลังป้องกันตัวเอง และสุดท้ายก็เป็นการโจมตีตามพลังป้องกันนั่นเองนะครับผม valkyrie ก็เป็นสายโจมตีระยะไกลตามค่าพลังป้องกันเพราะงั้นเนี่ยเป็นตัวโจมตีระยะไกลที่มีค่า defense สูงมากนั่นเอง นะครับอัดเกียร์ defense ได้เลยนั่นเองนะครับผม skill ติดตัวครับ มีภูมิคุ้มกันสถานะลด defense พูดง่ายๆว่าตัวมันเองจะไม่มีทางโดนเกราะแตกแน่นอน นะถึง buff debuff เกราะแตกมาปุ๊บมันไม่โดนแน่นอนเพราะว่ามันมีภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ฟื้น HP ผู้ร่ายนะครับเมื่อ skill ติด critical ก็คือ 1% อาจารย์ก็เลยยังงงอยู่ว่ามัน HP ค่อนข้างน้อยใช่ไหมเพิ่ม 1% เองเนาะ เมื่อ skill ติด critical ก็คือมันใช้ skill ปุ๊บติด cri เพิ่ม HP 1% นั่นเอง นะครับนะก็ถือว่า อาจารย์ว่าน้อยไหม 1% เองเนาะค่อนข้างน้อยเนาะ อาจจะค่อนข้างน้อยความจริงน่าจะเป็น 10% แต่อาจารย์เช็คดูแล้วภาษาอังกฤษก็ 1% เหมือนกันนะครับ นะก็น่าจะเป็น ไม่แน่ใจ bug หรือเปล่านะเพราะอาจารย์ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันว่ามันฮิวแรงแค่ไหนนะครับนะและก็ถ้าพรรคพวกมีไซมอนครับก็จะเพิ่มพลังป้องกันอีก 100% นั่นเองพูดง่ายๆว่าถึกเข้าไปอีกนะครับแล้วก็จะตีแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ skill ติดตัวนะตรงส่วนนี้นะครับ สุดท้ายก็คือติดตัวทีมก็เป็นอะไรครับเพิ่ม defense เหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัว Valkyrie Trinity ครับธาตุมืดที่เป็นตัวโจมตีระยะไกลแน่นอนครับว่าเกียร์ที่ใส่ก็คือเกียร์ Defense หรือพลังป้องกันนั่นเองเพื่อให้ทำการโจมตีแรงขึ้นและก็มีพลังป้องกันที่สูงขึ้นนั่นเอง นะครับผมส่วน skill ติดตัวเด่นๆก็คือมันจะทำการ Heal HP ตัวเอง 1% นะครับแล้วก็ไม่มีโอกาสเกราะแตกพูดง่ายๆว่าแรงยังไงก็แรงอย่างนั้นนั่นเองพูดง่ายๆนะสำหรับตัว Valkyrie Trinity นั่นเองนะครับนะ อันนี้ก็เป็นอธิบาย skill ของบริวารแต่ละตัวแล้วกันนะครับที่เป็นตัว Valkyrie ก่อนที่เป็นตัวใหม่ที่เข้ามาซึ่งอาจารย์ก็ยังไม่มีซักกับตัว นะครับนะประมาณนี้ ก็สามารถที่จะเอาไปลองจัดทีมแล้วก็ประยุกต์ได้สำหรับคนที่มีอยู่นะครับนะ นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับส่วนเรื่อง skill ต่างๆก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวไว้คราวหน้า อาจารย์ก็จะมา review ในส่วนของตัว Aongjrd แล้วกันนะครับหรืออัครทูตสวรรค์ของเรานั่นเองทั้ง5ธาตุเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะ ยังไงซะคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับผมยังไงซะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยแล้วกันที่ช่อง YouTube ของอาจารย์นะครับยังไงซะเดี๋ยวจะทยอยอัปเดตคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ